ที่พักใจ บทที่ 5 ยั่วทีละนิด วันที่ 5 เตชินีปัดกวาดบ้านเช่าหลังจากเว้นมา2 วัน วันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วที่เขาไม่อยู่ หญิงสาวถือโอกาสเดินสำรวจไปรอบๆ จากนั้นก็เริ่มจัดการทำความสะอาด บ่ายโมงครึ่ง หญิงสาวต้องชะโงกหน้ามองออกมาทางหน้าต่าง เมื่อได้ยินเสียงเปิดประตูรั้ว แต่พอเห็นว่าเป็นใครก็เผลอยิ้มออกมา แต่พอนึกได้ว่าทำไมต้องดีใจก็รีบหุบยิ้ม แล้วก้าวออกไปยืนมองที่ประตูบ้านพร้อมไม้กวาดในมือ หวัดดีต้อยติ่ง ผมว่าแล้วต้องเป็นคุณ เขาเอ่ยยิ้มยิ้ม แล้วส่งของบางอย่างให้ หญิงสาวรับไปถืออย่างงงๆ ก่อนจะรีบซอยเท้าเดินตามเขาเข้าบ้าน อะไรคะ ของฝาก ร่างสูงนั่งบนเก้าอี้โซฟา มองคนตัวอวบที่มีรอยยิ้มออกมาชัดเจน เมื่อเขาบอกเช่นนั้น ดูหล่อนสนใจมันมากกว่าเขา เพราะเอาแต่ลูบๆคลำๆ ทำท่าอยากจะแกะแต่ติดที่เขายังอยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากค่ะ ชายหนุ่มอดยิ้มไม่ได้ แต่พอหล่อนเงยหน้ามอง รอยยิ้มจากริมฝีปากคู่นั้นก็จางหายอย่างรวดเร็ว เหลือเพียงพยักหน้าเบาๆ ผมต้องขอบคุณคุณมากกว่า ที่คอยดูแลบ้านให้ตอนที่ผมไม่อยู่ ทีนี้เขาถูกหญิงสาวค้อนกลับมา ก็บ้านของฉันเหมือนกันนะคะ เตือนไกลๆ ให้เขารู้ว่าบ้านนี้ยังเป็นบ้านของหล่อนอยู่ และเขาคือผู้เช่าเท่านั้น ภวัตไหวไหล่เบาๆ แล้วผุดลุกขึ้น ผมขอเอาของไปเก็บก่อน ตามสบายค่ะ ฉันทำความสะอาดอีกนิดหน่อยเดี๋ยวก็จะกลับแล้วค่ะ พูดไล่หลัง ขณะที่ชายหนุ่มยกมือขึ้นโบกให้แล้วเข้าห้องไป พอลับร่างสูง หญิงสาวก็นั่งลงพร้อมกับเปิดห่อถุงกระดาษออกมาดูทันที ในห่อถุงเต็มไปด้วยขนมนมเนย หญิงสาวทำตาวาว ก่อนจะชะงักแล้วมองไปตามเส้นทางที่เขาหายไปพร้อมย่นจมูก โธ่เอ้ย แล้วมาคอยกระแนะกระแหนเรื่องอาหารการกินของเรา แต่ก็ยังซื้อของพวกนี้มาฝาก แต่ก็ขอบใจนะ ของชอบเลยแหละ หญิงสาวยิ้มกริ่มก่อนจะกลับไปทำงานต่อ พอเสร็จงานก็กลับบ้านทันที ภวัตมองตามหญิงสาวแล้วส่ายหัวเบาๆ สีหน้ามีรอยยิ้มแต้มบางๆ ก่อนจะหมุนตัวกลับไปทำงานของเขาตามเดิม วูบหนึ่ง ภาพของวรารีในยามที่หมออนุญาตให้กลับบ้านได้ ก็สาดวาบเข้ามาในความคิด เช่นเดียวกับภาพคนรักใหม่ของหล่อน ภาพภายนอกผู้ชายคนนั้นดูดี แต่มีนิสัยใจคอเหมือนสัตว์ จึงกล้าลงไม้ลงมือจนวรารีเกือบตายเพราะถูกซ้อม แต่สุดท้ายก็ถูกจับเข้าซังเต พอจบเรื่องเขารีบขอตัวกลับทันที โดยไม่ยอมอยู่ฉลองกับคนเหล่านั้น แต่ยังไม่วายเห็นสายตาของวรารี ที่มองตามเขาอย่างอาลัยอาวรณ์ มันสายไปแล้ว มามองกันด้วยสายตาแบบนี้ในวันนี้ เพื่ออะไร สายเกินไปแล้วจริงๆ เย็นวันนั้น เตชินีก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาส่งปิ่นโตเหมือนเคย แต่ภายในบ้านกลับเงียบเสียจนต้องร้องเรียก คุณวัด คุณวัดอยู่หรือเปล่าคะ ฉันเอาปิ่นโตมาส่ง หญิงสาวชะเง้อมองหา แต่บ้านยังเงียบ ห้องนอนปิดสนิท จะเปิดเข้าไปก็ดูกระไรอยู่ จึงถอนหายใจยาว ตัดสินใจหันหลังกลับ แต่พอหันกลับมาก็ต้องร้องขึ้นด้วยความตกใจ เพราะจู่ๆ คนที่เรียกหาตั้งนานสองนานก็ก้าวเข้ามาพร้อมกับแล็ปท็อปในอ้อมแขน ว้าย ท่าทางตกใจจนปิ่นโตเกือบตกพื้นทำให้ชายหนุ่มขมวดคิ้ว ตกใจอะไร คนที่นอกจากจะไม่สำนึกยังมาทำหน้านิ้วคิ้วขมวดใส่ ทำให้คนที่อกสั่นขวัญหาย เม้มปากอย่างโกรธกรุ่น รีบยื่นปิ่นโตส่งให้ทันที กับข้าว เรียกหาตั้งนานนึกว่าไม่อยู่ ตอบอย่างนึกพานในใจ คนฟังเลิกคิ้วหรี่ตามองคนตัวอวบตรงหน้า ก็ผมอยู่ข้างนอกบ้าน กำลังนั่งทำงานอยู่ใต้ต้นไม้ พอได้ยินก็เลยตามเข้ามานี่ยังไงล่ะ แล้วทำไมไม่ขานรับล่ะคะ ถลึงตาใส่คนตัวโตกว่า พร้อมกับยื่นปิ่นโตให้อีกครั้ง รับไปสิ ฉันจะกลับแล้วค่ะ หญิงสาวทำหน้ามุ่ย จนชายหนุ่มต้องรีบรับปิ่นโตไปถือเอาไว้ ขนมอร่อยไหม คนที่กำลังจะก้าวผ่านหน้าชะงักเท้าลง หันมายิ้มให้เขาอย่างแกนๆพลางตอบ อร่อยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนสิคุณ คราวนี้หญิงสาวหันมาทั้งตัว มองคนชวนเหมือนไม่เคยเห็น เขานึกอะไรของเขา สลับกับมองปิ่นโตในมือชายหนุ่มแล้วยิ้มออกมา ตามสบายเถอะค่ะ ปิ่นโตเล็กแค่นี้ เดี๋ยวคุณจะกินไม่อิ่ม ลำพังฉันคนเดียวก็ซัดไม่เหลือแล้ว ตอบพลางทำท่าก้าวห่างอีกครั้ง ผมไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ คุณอยู่กินด้วยกันก่อนเถอะ หญิงสาวเอียงคอมอง จะปฏิเสธรอบสองก็ดูใจดำ จึงเอ่ยออกมาว่า งั้นต้องโทรบอกแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเป็นห่วง ยิ่งมีลูกสาวสวยขนาดนี้ด้วย คำตอบของเตชินีเรียกรอยยิ้มขบขันจากคนตัวโตออกมาได้ทันที และอีกฝ่ายก็ดูจะไม่สะทกสะท้านกับการยกยอตัวเองสักนิด ทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นไปอีก ก่อนจะเลี่ยงเข้าไปในห้องทำงาน วางแล็ปท็อปแล้วกลับออกมา พอดีกับที่หญิงสาวกำลังโทรศัพท์กลับไปที่บ้าน กินเสร็จก็กลับเลยแม่ แค่นี้นะแม่ บอกพ่อด้วยนะจ๊ะ วางสายจากมารดาแล้วหันมามองอีกฝ่าย บอกตัวเองว่าวันนี้หล่อนมีดินเนอร์กับหนุ่มรูปหล่อเชียวนะ คุณมีอะไรจะคุยกับฉันหรือเปล่า ถึงชวนกินข้าวเย็น เอ่ยถามขณะนั่งลงบนเก้าอี้โซฟา ส่วนภวัตนั่งลงอีกตัวหนึ่ง เขาเปิดทีวีก่อนจะหันมายังคนถาม ไม่มีอะไร แค่อยากหาเพื่อนกินข้าวด้วยเท่านั้น เขาตอบแล้วมองคนตรงหน้านิ่งนาน นานเสียจนคนถูกมองชักจะเขินนิดๆ หน้าฉันมีอะไรติดอยู่หรือเปล่าคะ ถามพลางยกมือขึ้นลูบแก้มตัวเองเบาๆ พร้อมกับจับผมทัดใบหูแก้เก้อ คุณอายุเท่าไรแล้ว คำถามของชายหนุ่มทำให้คนตัวอวบแต่ดวงหน้าเรียวสวยค้านรูปร่างต้องทำหน้างุนงง ปรับอารมณ์ตามไม่ทัน ถามทำไมคะ ตอบมาเถอะนา หญิงสาวเม้มปาก นึกหมั่นไส้คนหล่อ ก่อนจะตอบออกมา 27 ตอบไปแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าทำไมจะต้องยอมบอกกับเขาด้วย ใบหน้าสวยงอลงทันทีที่คิดได้ดังนั้น แต่กลับทำให้ชายหนุ่มยิ้มออกมานิดๆแล้วบอก ผม33เขาปลายตามองหล่อน ทำให้คนที่กำลังนึกเสียเปรียบเงยหน้ามองคนพูด แล้วเลิกคิ้วสูง ดวงตากวาดมองใบหน้าคมคายที่ประกอบด้วยเครื่องหน้าเหมาะเจาะที่รวมกันแล้วทำให้เขาหล่อมากอย่างนึกทึ่ง 33 เชียว แหม นึกว่าจะน้อยกว่านี้เสียอีก คนอะไร หล่อแล้วยังหน้าเด็กด้วย หญิงสาวคำนวณในใจ แล้วได้ข้อสรุป แก่กว่าหล่อน6 ปี ท่าทางขบคิดอะไรสักอย่างของเตชินี ทำให้ภวัตถอนหายใจยาว แล้วมีแฟนหรือยัง คราวนี้เจ้าของคิ้วเรียวสวยขมวดเข้าหากันอย่างไม่ค่อยพอใจคำถามนัก นึกในใจว่า แล้วเขามายุ่งวุ่นวายอะไรกับเรื่องส่วนตัวมากๆของหล่อนด้วยล่ะเนี่ย โว้ ท่าทางหงุดหงิดชัดเจนของเตชินี ทำให้ชายหนุ่มแสร้งมองไม่เห็น คุณจะอยากรู้ไปทำไมไม่ทราบ คนถูกถามกลับไหวไหล่แล้วบอก ผมเคยมีเมียมาก่อน แต่เลิกกันมาเกือบปีแล้ว คราวนี้เตชินีถึงกับอ้าปากค้างอย่างลืมตัว ไม่คิดว่าจะได้ยินอะไรแบบนี้ออกจากปากพ่อเทพบุตรตรงหน้า มามงเมียอะไรกัน อยู่ๆก็มาบอกโดยไม่ได้ถามเนี่ยนะ คนอะไรแบบนี้ก็มีด้วย ท่าทางไม่อยากเชื่อหรือตกใจอะไรสักอย่างของหญิงสาว ทำให้ชายหนุ่มเริ่มหงุดหงิดว่าการที่เขาเคยมีเมียมาก่อนมันน่าตกใจตรงไหน ผู้ชายหลายคนก็ต้องเคยมีเมีย แล้วมีเหตุให้ต้องเลิกรากันแบบเขาออกเยอะแยะไป หล่อนจะตกใจอะไรนักหนา คุณจะตกใจทำไม หญิงสาวหุบปากฉับ ก่อนจะกระพริบตาเมื่อรู้ตัวว่าเสียมารยาทอย่างยิ่ง ขอโทษค่ะ แต่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าคุณจะเคยมีเมีย ทีนี้คุณต้องบอกมามั่งว่ามีแฟนหรือยัง เขาตัดบทจนหญิงสาวอดที่จะขว้างค้อนไปให้ทีหนึ่งไม่ได้ ยัง คำตอบห้วนๆของหญิงสาว ทำให้เขาพิจารณาหล่อนอย่างลึกซึ้ง เพราะถึงแม้เตชินีจะอวบอิ่ม แต่ก็ไม่ได้อ้วนน่าเกลียดอะไรเลย ตรงกันข้าม หล่อนอวบแบบมีน้ำมีนวล มีส่วนสัตว์ให้เห็น โดยเฉพาะใบหน้าที่อ่อนหวาน งดงามสะดุดตาใครๆหลายคนไม่น้อยนั่น ไม่น่าจะทำให้ผู้หญิงตรงหน้ายังใช้คำว่าโสดอยู่ได้ ทำไมโสดล่ะ เตชินีนึกยั่วคำถามของชายหนุ่ม อยากตะโกนใส่หน้าเขาออกไปว่า ก็เพราะว่าฉันอ้วนยังไง เลยไม่มีใครเข้ามาจีบ เข้าใจไหม พลางนับ1 ถึง 10ในใจ เขาชักก้าวก่ายเรื่องของหล่อนมากเกินไปแล้ว แต่อีกใจก็ไม่อยากเสียหน้า ถ้าจะต้องบอกออกไปตามความจริง พอดีฉันสนใจเรื่องกินมากกว่าจะสนใจเรื่องผู้ชายน่ะนะ ตอบแล้วก็เชิดหน้าหยิ่ง ท่าทางมั่นใจตัวเองสูงมาก ทำให้คนถามเลิกคิ้ว นึกหมั่นไส้กลับบ้าง ก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ราวกับเข้าใจเสียเต็มประดา แล้วหญิงสาวก็แทบจะร้องกรี๊ด เมื่ออีกฝ่ายกล่าวออกมาว่า เพราะอย่างนี้นี่เอง คุณถึงได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ ต่อให้อดอาหารสักอาทิตย์ก็คงไม่กระเทือนลำไส้ เพราะมีตุนอยู่ที่หน้าท้องเพียงพอแล้ว ดวงหน้าอ่อนใสแดงจัด บิดเบี้ยวแถมตัวก็เริ่มสั่นเทิม ทันใดนั้นเอง ร่างอวบผุดลุกจังก้า มือกำแน่น นึกอยากยกเท้าขึ้นยันหน้าอกกว้างของคนที่คิดว่าตัวเองเลอเลิศหล่อจัดสักที แต่เพราะความเป็นกุลสตรีที่พอมีในตัวร้องห้ามลั่น ทำให้ต้องท่องพุทโธในใจ แล้วกัดฟันกรอดตอบโต้ ขณะที่อีกฝ่ายเพียงแค่เงยหน้าขึ้นมองหล่อนด้วยสายตายั่วเย้า ถึงฉันจะอ้วน แต่ไม่เคยคิดว่าจะไปหนักส่วนไหนของใคร จนกระทั่งวันนี้ได้รู้ว่า ถึงแม้จะอ้วนที่ฉัน แต่กลับไปหนักที่หัวคนอื่น แล้วฉันก็เริ่มจะคิดว่ารู้แล้วแหละ ว่าทำไมชีวิตรักของคุณถึงต้องล่มกลางคันแบบนี้ ในเมื่อเขาก้าวก่าย แล้วยายหล่อนจะโต้ตอบกลับแรงๆไม่ได้ คนอย่างต้อยติ่ง ไม่มีทางยอมให้ใครมาด่าฝ่ายเดียวแน่ พวัตผ่อนลมหายใจยาว ร่างสูงผุดลุกจากเก้าอี้โซฟา เมื่อลุกขึ้นยืน ความสูงจึงกินขาดคนที่ยืนค้ำหัวของเขาเมื่อครู่ รูปร่างก็เป็นต่อ พละกำลังก็มากกว่า ทำให้คนที่ร่ำๆจะทำร้ายร่างกายของคนตรงหน้าเริ่มคิดใหม่ แต่ก็ยังทำขาแข็งฮึดฮัดไม่ยอมขยับหนี อย่างคุณจะมารู้อะไร วันๆวุ่นอยู่กับการกินไม่ใช่หรอ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ารู้ว่าเพราะอะไรถึงทำให้ชีวิตคู่ของผมต้องล่มกลางคันไม่น่าจะจริง เพราะคุณไม่สนใจเรื่องผู้ชาย เพราะสนแต่เรื่องกิน คุณพวัต ชายหนุ่มเลิกคิ้วสูง ยกแขนขึ้นกอดอก ขณะที่คนตัวอวบยืนหอบด้วยความโกรธ คุณคิดว่าตัวเองวิเศษวิโสมาจากไหน ถึงได้มาวิจารณ์คนอื่นแบบนี้ ถึงฉันจะอ้วนแต่ก็ไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใครมาก่อน แล้วก็ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป ฉันจะไม่ทำปิ่นโตมาส่งคุณแล้ว ให้อดข้าวอดน้ำจนผอมโซไปเลย และถ้าจะให้ดี ช่วยหาที่อยู่ใหม่ด้วย ขอตัว เตชินีหุนหันออกจากบ้านด้วยความโกรธระดับร้อย ร้อนวูบวาบไปทั้งตัว น้ำตาคลอ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครทำให้หล่อนโกรธได้มากเท่านี้มาก่อน ภวัตคือคนแรกที่ทำให้หล่อนโกรธ และอาจเป็นคนแรกที่ทำให้หล่อนเกลียดด้วยก็ได้ ร่างอวบสตาร์ทรถแล้วบิดหวือออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้คนที่ก้าวตามออกไปติดๆนิ่งอึ้ง แต่แล้วก็ต้องตกใจมากกว่าเดิม เมื่อรถมอเตอร์ไซค์ของหญิงสาว จู่ๆก็สะดุดอะไรบางอย่างก่อนจะล้มลงไปกับถนน พร้อมเสียงหวีดร้องด้วยความตกใจ โครม กรี๊ด ต้อยติง ภวัตเบิกตากว้าง รีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว